สวัสดีครับผมโต้ง วุฒิพงษ์ คือวันนี้ผมใช้โทรศัพท์หน่อยและเสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะ วันนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาล พุทธชินราชครับเวลาประมาณ 9 โมง วันนี้ผมได้ทำการพาแฟนมาฉีดวัคซีน Sinovac โดสแรก ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแฟนผมเขาเป็นนักศึกษาพยาบาล เขาจะได้ฉีดวัคซีนก่อนแบบต้นๆก็วันนี้เราจะมาสอบถามความรู้สึกและอาการหลังฉีดว่าจะเป็นอย่างไรบ้างแต่ตอนนี้แฟนผมเข้าไปฉีดละเดี๋ยวเรามารอดูแฟนออกจากการฉีดกันตอนนี้เวลาประมาณ 11 โมงกว่าครับ มิงก็ได้ฉีดวัคซีนเสร็จเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรามา อยู่ที่ร้านอาหารเพื่อจะกินข้าวกัน เดี๋ยวเรากินข้าวก่อนครับแล้วเราจะไปอธิบายทุกอย่างที่หอนะเดี๋ยวเราขอกินข้าวก่อน ตอนนี้เรามาถึงที่ห้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้มิ้งพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาสอบถามกันเพราะว่า ก็เหมือนว่าจะมีผลข้างเคียงกันนะ เป็นไงบ้างครับหลังจากนอนพักผ่อนมาขณะหนึ่งแล้ว
ก็รู้สึกง่วงๆเพลียๆค่ะ ที่ได้ฉีดก่อนค่ะเพราะว่าตอนนี้มินเป็นนักศึกษาพยาบาลอยู่นะคะคือนักศึกษาพยาบาลก็เหมือนแบบเป็นบุคลากรทางการแพทย์อะเราต้องขึ้นไปฝึกงานที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็เลยได้ฉีดวัคซีนก่อน รู้สึกยังไงที่ต้องฉีดวัคซีน ไม่อยากจะพูดก็คือ ก็ทุกคนก็รู้ๆกันอยู่เนาะ Sinovac การเตรียมตัวนะคะก็อาจารย์ก็จะแนะนำมาว่าให้เรากินน้ำเยอะๆประมาณ12ชั่วโมงก่อนฉีดอะประมาณ1ลิตรได้ก็ยิ่งดีเลยค่ะแล้วก็ให้นอนหลับพักผ่อนเยอะๆอีกอย่างหนึ่งคือควรงดกินของที่มีคาเฟอีนก็พวกชาแล้วก็กาแฟอะไรอย่างนี้ ค่ะก็ไปถึงนะคะก็จะตรวจวัดตรวจคัดกรองอุณหภูมิก่อนแล้วก็ เข้าไปเขาก็จะให้นั่งรอตามคิวอะค่ะพอนั่งรอแล้วก็ไปจับบัตรคิวจับบัตรคิวเสร็จก็ จะได้ไปวัดความดันอันนี้ไปวัดคือแบบตื่นเต้นจนความดันสูงอะ160พอวัดความดันเสร็จนะคะเขาก็จะให้ไปคัดกรองอีกทีเพื่อฉีดถ้าเกิดว่าใครที่มีโรคประจำตัวก็จะให้ปรึกษาแพทย์ก่อน แล้วแพทย์ก็จะแนะนำว่า ควรฉีดไหมหรือว่าไม่ควรฉีดอะไรเงี้ยค่ะระหว่างฉีดก็คือ จะมีแพทย์แล้วก็พยาบาลคือให้กำลังใจดีมากแล้วก็แพทย์มือเบามากนะคะแต่ว่า
แต่ว่าอะไรฮะ
แพทย์แปะพลาสเตอร์แบบ
แพทย์เขาแปะพลาสเตอร์แบบไม่ตรงนะครับโฟกัสเดี๋ยวขอโฟกัสกัน ก็คือมันไม่โฟกัสนะครับแต่ว่าคุณเห็นจุดดำๆของบนแผลไหมฮะแล้วเขาก็แปะพลาสเตอร์แบบไม่ตรงครับผมไม่แน่ใจว่าตอนนั้นเขาอาจจะรีบหรือว่ามองไม่เห็นหรือว่ายังไง
ใช่อาจจะแบบตาลายนะคะพอฉีดวัคซีนเสร็จนี้ก็เขาก็จะให้ไปนั่งรอ30นาทีนะคะเพื่อรอสังเกตอาการค่ะแล้วก็จะให้ใบนัดฉีดวัคซีนโดสที่2มา ด้วย หลังฉีดพอไปนั่งปุ๊บจะรู้สึกแบบปวดแขนนิดๆของเพื่อนคือ แสบๆอะแต่น่าจะเป็นเพราะว่าแอลกอฮอล์อะค่ะ แล้วก็ระหว่างนั่งจะมีแบบ มึนหัวบ้างนิดหน่อย ปวดหัวคือมันปวดมาแป๊บเดียวอะแล้วมันก็หายก็เลยไม่รู้ว่าเพราะยาหรือเปล่า แต่ที่รู้สึกอย่างหนึ่งที่แปลกๆก็คือแบบของมิงรู้สึกแบบ มันจุกๆตรงคออะ แต่คนอื่นไม่น่าจะเป็นมันแปลกๆ สำหรับคำแนะนำนะคะก็ถ้า รอวัคซีนตัวอื่นได้ก็รอดีกว่านะคะอย่าเอาชีวิตมาเสี่ยงอะไรอย่างนี้แต่คนที่อยากฉีดก็มีแหละนะคะ
ก็เหมือนว่าเร็วๆนี้เขาจะเปิดทะเบียนให้ลงทะเบียนไปฉีดนะครับก็ขอให้ทุกคนติดตามผลด้วยแต่ว่าทุกอย่างมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเราว่าเราจะฉีดตัวนี้เลยหรือว่าเราจะรอตัวอื่นหรือว่าเราอาจจะไม่ฉีดก็อยู่ที่เรานะครับผมและสุดท้ายคือที่เราพูดมาทั้งหมดอันนี้เป็นการฉีดโดสแรกนะครับผมซึ่งจะมีการฉีดโดสต่อไปในสัปดาห์อื่นๆก็แล้วแต่หมอกำหนดนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาติดตามดูว่าฉีดเข็มสุดท้ายอาการจะเป็นอย่างไรแล้วก็มีผลข้างเคียงเหมือนกับฉีดครั้งแรกหรือเปล่าก็รอให้เพื่อนๆติดตามกันนะครับผมและสุดท้ายก่อนจะจากกันอยากบอกอะไรกับคนดูครับ
ก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะทุกคนแล้วก็ล้างมือไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะคะบ๊ายบาย
ครับผมถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมติดตามคลิปโดสที่2ของผมด้วยนะครับผมแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
It's not a game. It's a rage thing.